สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาในเรื่องที่แตกต่างจากเดิม ครั้งก่อนๆน้องๆ ได้เรียนเลขพื้นฐาน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า algebra หรือไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหากันไปแล้ว แต่ครั้งนี้เราจะ move on เป็นเลขที่ยากขึ้น ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า calculus กันนะคะ จริงๆ แล้วเลข calculus มันค่อนข้างจะกว้าง มีทั้ง differentiate หรือการ diff และมีทั้งการทำ integrate นะคะ แต่วันนี้พี่เจงก็ได้คัดเลือกเรื่องของการทำ integrate หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า integration มาให้น้องๆได้ดูกัน การทำ integrate ในวันนี้พี่เจงจะเริ่มจากตัวที่เรียกว่า basic formula ก่อน หรือโครงสร้างพื้นฐานก่อนนะคะ สูตรพื้นฐานของมันก่อน เพื่อให้น้องๆมีความรู้ที่จะเรียนการ integrate แบบต่อๆไปค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูสูตร basic integration formula กันนะคะ เริ่มต้นได้เลยนะคะลูกเขียนตามเลยนะคะ basic integration formula หรือสูตรคร่าวๆของการทำ integrate นะคะ สูตรพื้นฐานนะคะ สูตรพื้นฐานสูตรแรกนะคะ ของมัน integrate k dx จะเท่ากับ kx บวก c พี่เจงเขียนอะไรเนี่ย ผมงงๆนะคะใจเย็นๆนะคะลูกตัวอะไรนะคะไม่เคยเห็นนะคะ ใจเย็นลูกถอนหายใจลึกๆออกยาวๆนะคะ ไม่ยากเลยค่ะลูก integrate ตัวนี้คือ integrate นะคะ integrate ตัว k ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า constant constant ภาษาไทยแปลว่าตัวเลขธรรมดา นะคะ integrate คือเครื่องหมายคล้ายๆถั่วงอกนี่แหละค่ะพี่เอาตรงนี้ออกนิดนึงแล้วกันเนาะจะได้ชัดๆหน่อย ถั่วงอกคล้ายๆอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่า integrate ตัวนี้นะคะ integrate integrate constant ทำไมต้องมี d ด้วยล่ะลูก เวลาพี่จำกฎของพี่ง่ายเลยนะคะ พี่จะจำว่า integrate เปรียบเสมือนถั่วงอก ถั่วงอกมันต้องคู่กับ d ถั่วงอกมันรัก d มันต้องมี d ตามมา ถั่วงอก k dx ถั่วงอกต้องมี d ตลอดนะคะ ถ้าไม่มีตัวนี้หนูผิดทันทีนะคะ ถั่วงอกต้องมี d integrate k ก็จะต้องเป็น kx บวก c ทำไม c มาจากไหนอะ จำไว้เวลา integrate ถั่วงอกหาย integrate เสร็จแล้วนะคะ integrate แปลว่าเราทำแล้ว ถั่วงอกหาย d หาย วิตามิน c ก็จะโผล่มา โอเคไหมคะฟังอีกทีนะ integrate คือเครื่องหมายนี้ เครื่องหมายเหมือนถั่วงอก integrate จะต้องมี d ตามมา ถั่วงอกต้อง d d อะไรก็ว่าไป เวลา integrate แล้วเหมือนการกินถั่วงอกที่ d เข้าไปปุ๊บ หายไป วิตามินซีจะตามมา แต่มันมี x โผล่ขึ้นมาด้วยเป็นสูตรของมันนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรา integrate เสร็จปุ๊บทุกครั้งเหมือนเรากินถั่วงอกเข้าไป วิตามินซีของน้องก็จะต้องโผล่ขึ้นมา นะคะ เดี๋ยวพี่ขอเขียนสูตรให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูแบบรายละเอียดกันว่าโจทย์ทำยังไงนะคะ จริงๆแล้วไม่ยากเลยถ้าดูตัวอย่างไปด้วย แต่ว่าขอเขียนสูตรก่อนนิดนึง integrate x กำลัง n dx ได้ x กำลัง n บวก 1 ส่วน n บวก 1 บวก 4 c ตัวนี้คืออะไรลูก วิตามินนะคะ จริงๆ คนอื่นเขาไม่เรียกวิตามินหรอกค่ะ แต่พี่เรียกว่าวิตามินนะคะ จะได้จำง่ายๆ ต่อไป ถ้า integrate x กำลังลบ1นะคะ integrate แล้วจะได้ ln absolute x บวก 4 absolute นี่คือ absolute value ภาษาไทยเรียกว่าค่าสมบูรณ์นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ integrate e กำลัง x dx จะได้ e กำลัง x บวก 4 นี่คือสูตรนะคะ เขียนลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง สูตรที่ 5 นะคะ ถ้ามี k คือ k คือ constant คูณกับฟังก์ชัน เราจะดึง constant ออกมา integrate เฉพาะฟังก์ชัน เดี๋ยวจะอธิบายว่าโจทย์หน้าตาเป็นยังไงแล้วทำยังไง นะคะ เดี๋ยวเขียนลงไปก่อนนิดนึงนะ สูตรที่ 6 ค่ะ ถ้าตรงกลางเป็นบวกเป็นลบ มี 2 อัน มี 2 ฟังก์ชันบวกลบกันอยู่ เราจะ integrate มันแยกเทอม ตัวใครตัวมัน นะคะ นี่คือสูตรของมัน สูตรมีทั้งหมด 6 สูตรด้วยกัน นะคะ สูตรมีทั้งหมด 6 สูตร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสูตรแรกกันก่อน ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ตัวอย่างของสูตรแรกเลยค่ะ ถ้าสมมติพี่มี integrate 5 dx เวลา integrate สังเกตดูนะคะ ถั่วงอกต้องมี d ตามมา แล้วหลัง d ก็ต้องมีตัวแปรตามมา ถึงจะถูก ถ้ามีแค่นี้ผิดเลยนะ ถั่วงอก 5 อย่างเดียวผิดต้องมี d ด้วย 5 ตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะลูก ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะสุดที่รัก constant เพราะฉะนั้นมัน match กับ formula ไหนคะลูก formula ไหน formula ที่ 1 นะคะ 5 ตัวนี้เป็น constant หรือเป็นตัว k ถูกต้องไหมคะ ถ้า integrate k จะได้5เอ้ยจะ integrate k จะได้ k คูณ x บวก 4 แล้วตอนนี้ integrate อะไรคะลูก integrate 5 เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรคะ 5 คูณ x บวก 4 ทำไมล่ะ ถ้า integrate k จะได้ kx บวก 4 k ตัวนี้ก็เปรียบเสมือน 5 ถูกไหมคะ ก็จะเป็นอะไรคะ 5x บวก 4 ดูง่ายๆค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนู integrate constant เมื่อไหร่ก็ตามที่หนู integrate constant นะคะ integrate constant ก็จะได้ that constant ค่ะ that constant อยู่เลยนะ คูณ variable constant ก็คือตัวเลขนั้นอะคูณกับตัวแปร แล้วก็บวกวิตามินซี นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่เจง แล้วถ้าสมมติว่าของหนูเป็นอย่างนี้ล่ะ สมมติ integrate -10 dt ลบ10คืออะไรคะลบ10คืออะไรคะคือ constant ไหมคะ constant เพราะฉะนั้นก็จะได้ that constant ก็คือลบ10เหมือนเดิมค่ะ คูณกับ variable variable ตรงนี้เป็น x ก็เลยใส่ x แต่ variable หรือตัวแปรตรงนี้เป็นอะไรคะเป็น t ก็เลยใส่ t แล้วบวก 4โอเคไหมคะเอามาอีก สมมติ ถ้าพี่มีตอนนี้ 5.7 dw 5.7 เป็นตัวเลขไหมคะเป็นตัวเลขไหมลูกสูตรที่1อยู่ตัวเลข เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวเลขนะคะ integrate แล้วก็จะเป็นตัวเลขตัวนั้นเหมือนเดิมนะคะตัวเลขคูณกับตัวแปรตัวแปรที่นี้เป็นอะไรคะลูก w ก็จะได้ 5.7 คูณ w บวกวิตามิน C ไหนตอนนี้เริ่มคล่องแล้วนะไหนเรามาดูกันสิสมมุติว่าพี่มีนะคะ e d z e กำลัง3 dz อะไรอ่ะพี่เจง e อะไรอ่ะ e โผล่มาจากไหนใจเย็นๆค่ะ recall ความรู้ทุกคนคงมีความรู้อยู่แล้ว recall คือทบทวนนิดหนึ่ง e มีค่าประมาณ 2.718 โอเคไหมคะ e มีค่าประมาณ 2.718 เพราะฉะนั้น e กำลัง3ก็เปรียบเสมือนอะไรคะ 2.718 ยกกำลังอะไรคะลูก 3 2.718 ยกกำลัง3 consider to be อะไรคะลูก constant เป็นตัวเลขใช่ไหม 2.7 ยกกำลัง3ก็คือตัวเลขอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ยัง match กับ formula ที่1อยู่ดีถูกไหมคะในเมื่อยัง match กับ formula ที่1อยู่ดีสูตรของ formula ที่1บอกว่าอะไรนะจะได้ตัวเลขคูณกับตัวแปรบวก4สูตรของมันก็คือตัวเลขนะ number นั่นน่ะคูณกับตัวแปร นะคะบวก4โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวเลขของเราคืออะไรคะ e กำลังอะไรคะลูก e กำลัง3ตัวเลขนะตัวเลขเหมือนเดิมนะ คูณกับตัวแปรคืออะไรคะตัวแปรคืออะไรคะ ตัวแปรคืออะไรคะลูก z แล้วก็บวก4โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ นะคะอันนี้คือคร่าวๆของมันสูตรที่1อีกสักตัวอย่างหนึ่งก่อนไป พายแล้วกัน พายยกกำลัง e d อะไรดีล่ะ d y พายยกกำลัง e d y พายมีค่าประมาณเท่าไหร่คะลูก22ส่วน7หรือมีค่าประมาณ 3.14 จำได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพายยกกำลัง e ก็เปรียบเสมือน 3.14 ยกกำลัง e คือยกกำลัง 2.1 2.718 นี่ไงคะ มันก็ตัวเลขยกกำลังตัวเลขก็เป็นอะไรอยู่ดีคะตัวเลข integrate ตัวเลขได้ตัวเลข no คือ number หรือตัวเลขนะตัวเลขคูณตัวแปรบวก4ตัวเลขคืออะไรคะตัวเลขคืออะไรคะพายยกกำลัง e เหมือนเดิมคูณตัวแปรคืออะไรคะลูก y นะคะแล้วก็บวกอะไรคะบวก 4 นี่คือสูตรแรกจบแล้ว นะคะ สูตรแรกที่สอนไปเมื่อกี้คืออะไรคะลูก integrate ตัวเลข integrate จะต้องมี d ตามมาตลอดหลัง d ต้องมีตัวแปรนะคะ ก็จะได้ตัวเลข no คือ number หรือตัวเลขนะคูณกับตัวแปรนั้นแล้วก็บวกวิตามิน C สังเกตเวลา integrate เสร็จแล้วถั่วงอกกับ d จะหายไปวิตามิน C จะโผล่ขึ้นมาเปรียบเสมือนการที่เรากินถั่วงอกนะคะ โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป example ต่อไปตัวอย่างต่อไปสมมติพี่มี integrate x กำลัง3 dx integrate x กำลัง3 dx match กับสูตรไหนคะสูตรที่2 x กำลัง n integrate แล้ว integrate เปรียบเสมือนการกินถั่วงอก นะคะมันกินแล้วจะต้องเพิ่มพลังเพราะฉะนั้นถ้าพี่ integrate x กำลัง3สูตรมันบอกว่าถ้าเป็น x กำลัง3ก็ต้องเป็น x กำลัง3แล้วบวกอะไรเข้าไปบวก1นะคะเพราะฉะนั้นตามสูตรเลย x กำลัง3บวก1กำลังอะไรก็ต้องส่วนตัวนั้นนะคะลูกส่วน3บวก1แล้วก็บวกวิตามิน C ทำไมพี่เจงไปอย่างนี้ล่ะคะตัวนี้มันตัวเดียวกับอันนี้ไหมคะลูกที่รัก ใช่กัน x กำลัง n ก็เป็น x กำลัง n บวก1ส่วน n บวก1บวก4เพราะฉะนั้น x กำลัง3ก็เป็น x กำลัง3บวก1ส่วน3บวก1บวก4ซึ่งจะได้คำตอบมาเป็น x กำลัง4ส่วน4บวก4นะคะ ต่อไป นะคะเอาเปลี่ยนตัวอย่างบ้าง เปลี่ยนตัวอย่างแต่ยังอยู่ใน formula ที่2เหมือนเดิมนะคะกฎเดิมสมมติพี่เป็น y 5.7 dy สังเกตถ้าตรงนี้เป็น x ตัวนี้จะเป็น x ถ้าตรงนี้เป็น y ตัวนี้จะเป็น y ถ้าตัวนี้เป็น z ล่ะลูกตัวนี้ก็จะเป็นอะไร z สังเกตเวลาที่เราจะ integrate เหมือนเรากินถั่วงอกเข้าไปกินถั่วงอกปุ๊บวิตามินซีมาถั่วงอกจะเพิ่มพลังเราเสมอ เพิ่มพลังแปลว่ากำลังจะบวกไป1จำไว้นะจาก x กำลัง3ก็กลายเป็น x กำลัง4กำลังอะไรก็ต้องส่วนตัวนั้นนี่คือวิธีการจำนะคะถั่วงอกเพิ่มพลังวิตามินซีมาแล้วไงต่อคะลูก กำลังเพิ่มขึ้นไปก็ต้องส่วนตัวนั้นนะคะเช่นเดียวกัน y กำลัง 5.7 ต้องบวก1เข้าไปนะคะถั่วงอกเพิ่มพลัง 5.7 บวก1เป็นอะไรคะลูก 6.7 กำลังอะไรส่วนตัวนั้นนะคะลูกเราก็บวกวิตามินซี โอเคไหมคะ เช่นเดียวกับตัวนี้สมมติพี่มีอย่างนี้ค่ะ z กำลังลบ10 dz นะคะ z กำลังลบ10 integrate ได้อะไรคะลูก ถั่วงอกจะเพิ่มพลังต้องบวก1 z กำลังลบ10 integrate แล้วเป็น z บวกลบ10บวก1เป็นลบอะไรคะลบ9กำลังอะไรส่วนตัวนั้นนะคะเราก็บวกวิตามินซี โอเคไหมคะ นะคะนี่คือสูตรอะไรคะสูตรที่เท่าไหร่คะสูตรที่2 อีกทีนะคะ สูตรแรก integrate ตัวเลข จะได้ตัวเลขนั้นคูณกับตัวแปร ตัวแปรภาษาอังกฤษเรียกว่า variable แล้วก็บวก 4 ต่อไปสูตรที่ 2 x กำลังอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรากินถั่วงอกเข้าไปเปรียบเสมือนเราจะต้องมีพลังกำลังบวก 1กำลังอะไรส่วนตัวนั้นแล้วก็บวก 4 ต่อไปสูตรที่ 3 แล้วค่ะ มาครึ่งทางแล้วนะเรามาดูกัน สมมติว่าเรามี integrate x กำลังลบ1 dx ตามหลักแล้ว P'Jeng x กำลังลบ1ถ้าการกินถั่วงอกใช่ไหมคะ กินแล้วกำลังต้องทำไมคะ บวกเข้าไป 1 x กำลังลบ1บวกเข้าไปอีก 1 กลายเป็น x กำลังอะไรคะลูกตามความจริงแล้วต้องกลายเป็น x กำลังอะไร0กำลังอะไรก็ต้องส่วนตัวนั้นไหมคะ เราก็บวกวิตามินซีแต่เดี๋ยวก่อน จำไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา integrate เสร็จแล้วได้ x กำลัง0ส่วน0จะไม่เขียน ตามกฎบอกว่าถ้าเป็น x กำลังลบ1ปกติถ้าเป็นลบ1มีกำลังปุ๊บต้องทำไมนะ ต้องบวก1ใช่ไหมลูก กลายเป็น x กำลัง0ส่วน0หนูจะได้ตัวนี้ลงมา แต่ตัวเนี้ยไม่มีสูตร เราเลยไม่เขียนแบบนี้ เราต้องเขียนตามกฎข้อที่ 3 แทน เลยได้เป็น ln absolute x บวกวิตามิน C แทน เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ก็จะได้เป็น ln absolute x บวก 4 เช่นเดียวกับอันนี้ค่ะ สมมุติว่าโจทย์มีมาให้เป็น w กำลังลบ1 dw นะคะ นิดเดียวนะคะ จะเสร็จแล้วจะเสร็จครึ่งหนึ่งแล้วนะ w กำลังลบ1 dw ทำยังไงคะลูกสังเกตว่าถ้าตรงนี้เป็น x ตัวนี้จะเป็น x ถ้าตรงนี้เป็น w ตัวนี้ก็จะเป็น w ที่พี่บอกไป w กำลังลบ1มันจะไป match กับสูตรนี้ ถ้าเป็นกำลังลบ1เมื่อไหร่ก็แล้วแต่คำตอบจะได้เป็น ln ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น x ก็จะได้เป็น ln absolute x แต่ P'Jeng อันนี้เป็น w เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ln absolute อะไรคะลูก w แล้วก็บวกอะไรคะ บวก 4 โอเคไหมคะ ตอนนี้เราจบเรียบร้อยแล้วค่ะ 3 สูตรของเรา นะคะ สูตรแรกเกี่ยวข้องกับอะไรคะ integrate ตัวเลข integrate ตัวเลขได้อะไรคะลูกย้ำอีกที ได้ตัวเลขคูณกับตัวแปรหรือ variable นั้น แล้วก็บวกวิตามิน C integrate x กำลังอะไรก็แล้วแต่กำลังต้องบวก 1 เพราะเหมือนการกินถั่วงอกเข้าไปพลังต้องเพิ่ม กำลังอะไรส่วนตัวนั้นเราก็บวก 4 ต่อไปสูตรที่ 3 อะไรคะ ถ้ากำลังติดลบ 1 ได้ ln absolute x หรือ ln absolute ตัวแปร แล้วก็บวกวิตามิน C นะคะ ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้พี่จะให้เวลาน้องๆทุกๆคนจดค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา move กันอีกครึ่งทางนะคะ